ร้างสรรค์ สวรรค์ก็ต้องมาโปรดบ้าง เนี่ย ทุกข์สร้างสรรค์ สร้างสวรรค์ให้คนได้ แต่สุขเนี่ยลากคนลงนรกได้ ตกต่ำสุดขีดได้ เคยร่ำรวยมั่งมี กลายเป็นคนเคยรวยไป ประจนกล่อง เพราะ แสวงหาความสุขทุกวันทุกคืน นั้นไอสถานเริงรมย์เนี่ย มันถึงได้สร้างไว้ นี่เราก็กำลังจะสร้าง บ่อน สร้างอะไรกันอะไรกัน เขาว่าต้องลงทุนแสนล้านนะ ที่ทำเป็นเหมือนกับเมืองคาสิโนเมืองท่องเที่ยว อย่างประเทศอื่นๆก็มีกัน คนแห่ไปเต็มเลย บางคนก็ไม่มีตังค์หรอก ก็ไปเดินเดินดูก็หาความสุขซื้อนั่นซื้อนี่ พอนึกถึงตัวเองก็แวบ ทำไมเราไม่มีโอกาส ถ้ามันไม่ไปไม่ได้นะห้างเนี่ย แต่แม่เดี๋ยวนี้มัน แต่ก็ถึงข่าวทุกข์ของในห้างแล้วนะตัวนี้ ที่ตลาดกาดแก้วกาดสวนแก้วเนี่ย ที่เชียงใหม่ ปิดตัวแล้ว แต่กำลังจะปิดอีก 4-5 ห้าง จำชื่อไม่ได้เมื่อวานข่าวออก คนไปเที่ยว แต่มันไม่ซื้อ ไม่จ่ายเพราะมันไม่มีตังค์จะจ่าย มันก็เดิน อาศัย แอร์ห้าง แอร์ต้องเปิดเยอะ ค่าไฟก็ขึ้น ผลที่สุดบอกไปไม่รอดเลย ตั้งแต่โควิดมา เขาบอกรายได้มันตก ที่แรก 10% 20% 30% ตอนนี้ 50 แล้ว ตก 50% อยู่ไม่รอดแล้ว เรายังมานั่งนึก วัดเราโชคดี ตอนนี้รายได้ไม่เคยต่ำ ไม่เคยต่ำ ถ้าต่ำ 50 เมื่อไหร่ปิดวัดสวนแก้ว ไม่พอ ไม่พอใช้ ก็ยังนั่งดู เราเนี่ย เราไม่ขยะแขยง ต่อขยะ รับขยะมาขาย มาซ่อมมาทำรียุทธ รีไซเคิลผลที่สุด ก็ทำให้ วัดเนี่ยรายได้ สวนทางกับเศรษฐกิจปัจจุบัน ตอนนี้ คนงานก็มาเรื่อยๆ คนมาเรื่อย แต่พวกมาติดต่อนอนติดเตียงมานี่แหม ลำบาก แต่รับก็ คนดูแลไม่พอ ไม่รับก็สงสาร ตอนนี้ถ้าคนเรา เห็นทุกข์มาโปรดกันบ้าง เขามาติดต่อขอความช่วยเหลือ ถ้าเรามองว่าไอ้นี่มาเบียดเบียนกู ไอ้นี่มาทำให้กูเหน็ดเหนื่อยเกินจำเป็น มันก็จะไม่ได้สงเคราะห์เขา ก็ไม่ได้ทำศาสนาให้เป็น ที่พึ่ง เป็นศาสนาสงเคราะห์ บางวัดนี่เขาไม่ทำเลยนะ มีอยู่วัดหนึ่งอย่าให้เอ่ยชื่อเลย หมาตัวเดียวก็ไม่มีในวัด แมวตัวเดียวก็ไม่มีในวัด วัดใหญ่วัดรวย มีรายได้ปีเป็นหมื่นล้าน แต่ ไม่มีเรื่องสงเคราะห์ มีที่ดินตั้ง 8-9 พันไร่ ถ้าเราเนี่ยนะ ไม่ต้องมา มีสักครึ่ง 4,000 ไร่ ก็ ทำประโยชน์ได้เยอะ ทำความเหลื่อมล้ำให้ ลดปริมาณลง ไม่ใช่รวยล้นฟ้า ยากจนข้นแค้น แสนสาหัส อยู่ใกล้ๆกัน แล้วไม่ได้ดูแลกันเนี่ย อย่างแม่ชีเทเรซา แกสอนอยู่บนโรงเรียน สลัมอยู่ข้างๆ ทำให้ไปมองไปเห็น ดูความทุกข์จากความเหลื่อมล้ำ มันห่างกันต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว โรงเรียนแกใหญ่นี่ คนที่จะ เอาลูกมาฝาก อย่างไรอะมาแต่ มาเออะไรต่ออะไรเยอะแยะเนี่ย คนจนกอกๆก็ไม่ได้เข้า ลูกคนจนไม่ได้เข้า โอกาสไม่มี ค่าเทอมมันสูง ค่าเทอมโรงเรียนเอกชนโรงเรียนคริสต์นี่ ไม่ใช่น้อยๆนะ เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย บางคนยังต้องวิ่งเต้นอีก ให้ช่วยรับลูกหลานไว้ บางคนก็ มีวิ่งเต้นก็ได้เข้าไป ที่ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไอ้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ย เมื่อ2 วันนี้ก็เล่าว่า โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ย ถูกยุบไปเกือบ100 กว่าแห่ง ไอ้ที่มีนักเรียนแค่30 40เขาก็ไปยุบรวมกัน เพราะ มันน้อยครูไม่พอ ก็ต้องไปยุบรวม เด็กก็ต้องเดินทางไกล บ้านอยู่ตรงนี้เคยมีโรงเรียนตรงนี้ ลงจากบ้านเดี๋ยวเดียวก็ไปถึงโรงเรียน แม่ไอ้ดูภาพประเภท เดินไปโรงเรียนเท่าไหร่ ใช้เวลา2 ชั่วโมง 10 กว่ากิโล เด็กเนี่ยมันเดิน แล้วเดินไม่ใช่เดินถนนเรียบๆแบบเรา ขึ้นเขาลงเขา มันก็ไป อยากเรียน นี่ก็ ไอ้พวกที่เรียนดีๆดันตีกัน ดันตีกัน ไม่เรียน ไอ้พวกนั้น มันกลัวโง่กลัวทุกข์ มันกลัวทุกข์จะไล่หลังมาหรือทุกข์ไปดักข้างหน้า ไปเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอะไรต่ออะไรพวกนี้ เขาก็เป็นทหารไปด้วยเป็นตำรวจไปด้วยเป็นครูไปด้วย ส่วนใหญ่ครูพวกนี้เนี่ย จะเกิดความรักเมตตาสงสารเด็ก ทุ่มเทมากเลย ถึงอยู่ในสภาพกันดารทุกข์ยากอดอยาก ไม่มีแสงสีสันเสียงอะไร กล่อมเกลา ให้ มีความสุขแต่ ด้วยความรักความเมตตา พอเด็กอ่านหนังสือได้ก็ มีความสุขแล้ว เห็นเด็กเขียนหนังสือเป็นตัวก็มีความสุขแล้ว นี่ เขียนกอไก่ขอไข่ได้ ก็ยิ้มก็ใส่กันทั้งครูทั้งเด็ก เขาบอกว่าทานที่ให้กันเนี่ย มีทานอะไรที่คิดว่า ให้แล้วคนฉลาด เรียกว่าอะไรทาน วิทยาทาน วิทยาทานให้ความรู้ ถ้ามีเด็กมีเล็กมา ใครให้ความรู้เด็กๆได้ วันนั้นเสียดาย โรงเรียนอนุบาลอะไรมา ดันไม่อยู่ ถ้าอยู่ก็จะได้ พาเด็กๆนี่ สอนนั่นสอนนี่ ให้เขาได้มีความรู้ ให้มีสติปัญญา ไม่รู้ละวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งอะ ที่น่าภูมิใจที่เด็กมาเข้าค่าย เยอะมาก สมัยก่อนนู้นนะ เยอะมากตอนหลังๆเนี่ย เปิด สมัยก่อนนี้วัดมีค่ายจริยธรรมเนี่ย มีไม่มาก ในจังหวัดนนท์นี่น่าจะมีแห่งเดียวที่นี่ วัดอื่นก็ไม่ทำ แต่ไม่ตอนนี้เยอะเลย ตอนนี้ขึ้นเป็น 20-30 วัดนะ วัดชลประทาน วัดเปิดโรงเรียนพุทธศาสนา วันอาทิตย์ นักเรียนไปเรียนว่าวันอาทิตย์หยุดก็มาเรียนที่วัด หลายวัดเริ่มเปิดขึ้น แต่ บางวัดไม่เอาทุกอย่าง รับข้างเดียว ความรู้ให้เด็กก็ไม่มี ขนมให้เด็กก็ไม่มี อะไรอะไรก็ไม่ให้ ตังก็ไม่แจก ไม่เคยให้ทุนการศึกษา ก็เลยกลายเป็นวัด รับ ไม่ให้ รับอย่างเดียว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรุ่งเรืองเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่รู้นะ อามาเห็น ให้เด็กให้สุขกับเด็กมันไม่ยากเลย แค่มีขนมตั้งไว้ โต๊ะรับแขกสัก ขันหนึ่งถาดหนึ่ง เด็กมาก็ ให้ แม่บางคนอามาไปบิณฑบาตนะ ส่งขนมให้เด็กนะ มันลำเต้นเลย นี่ พระให้ขนม นี่ นั่นไปบิณฑบาตเนี่ย ถ้าไปนั่งบิณฑบาตที่ หน้าวัดเนี่ย เดี๋ยววันพระนี่ ใครเอาของที่เป็นขนมมาให้คัดแยก ขนมแห้งๆเป็นถุงๆ ผมก็เก็บ แยกแยกแยก ให้ตีช่วยแยกออกมา แล้วเด็กมาทำบุญก็ให้ ดีใจ ยิ่งเด็กในโครงการเราเนี่ย ดีใจมาก มีความสุขมาก ถือลำป้อ เช้าขึ้นมา ให้สุขแก่ใครได้บ้าง ก็ ทำ นะ ทำเพราะเห็นเขาเป็นทุกข์ให้เขาเพราะความสงสาร ภาษาธรรมะว่าอะไร กรุณา อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ มันหลั่งออกมาเอง ด้วยทางจิตใจที่เคยให้ มีความสุขกับการให้ ให้สุข แก่เขาสุขก็ถึงเรา อยากให้กระจกยิ้มให้กับเรา เราก็ต้อง ยิ้มให้กระจก ถ้าอยากให้กระจกทิ่มหน้าก็ เอาหน้าไปโขกกระจก เนี่ยคนเรานะ แม่ ทำไงที่จะเปลี่ยนจิตใจมนุษย์ ที่มันโหดร้าย จะไปหลอกเขาจนหมดเนื้อหมดตัวไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่นะ มันน่าเจ็บปวดตรงไหนรู้ไหม ที่มันไปตั้งอยู่ข้างๆรอบบ้าน เมืองเราเนี่ย เขมรพม่า มันน่าหนักใจ ตรงที่ว่าคนของเราเนะ่ะ ไปเป็นพนักงาน เที่ยวโทรศัพท์หาคนเป็นเหยื่อ คนก็แหม เป็นเหยื่อเขาง่าย จนติดอันดับ2ของโลกนะ ประเทศไทยเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ติดอันดับ2ของโลก แล้วตอนนี้ตายไปไม่รู้กี่ศพแล้วนะเนี่ย ไอ้พวกถูกเขาหลอกหมดเนื้อหมดตัว แล้วก็ฆ่าตัวตาย หมดสภาพเลย แล้วเดี๋ยวนี้มันมี ไอ้ตัวเหยื่อเนี่ยมันคิดหาเหยื่อมา หยกให้ มนุษย์หน้าโง่นี่ต้องตกเป็นเหยื่อมัน มันทำทุกรูปแบบ ชวนลงทุนเล่นหุ้น ชวนนั่นชวนนี่ โดยเฉพาะ ชวนลงทุน แล้วได้กำไรงดงาม มันไม่มีกำไร มันมีแต่กรรมนะ กำไรไอ้ไรมันหายไป ขาดทุนย่อยยับหมดเนื้อหมดตัว ผลที่สุดก็ลงท้ายด้วยการ ฆ่าตัวตาย ทุกข์ของคนที่ จะทะเยอทะยานจะหาเงินก้อนใหญ่ ลูกหลานห้าม ใหญ่บางคนมึงอย่าขัดคอกู กูจะได้ลาภก้อนใหญ่ เลยกลายเป็นทุกขลาภ ลูกหลานมาเตือนมา ลูกหลานมันฟังข่าวนี้ มันก็รู้ ย่ายายบอกมึงไม่ต้องมาห้าม กูกำลังจะเจอลาภก้อนใหญ่ ลาภพนาศูนย์ คนนี่หิวลาภอยากได้ลาภ แทงหวยทุกงวด หวังว่าจะถูกทุกงวด แทงไปแทงมา เหลือไม่เท่าเก่าเลยสับเก่า ของใหม่ก็ไม่มา ของเก่าก็หมดไป ลำบาก เทศยังไงสอนยังไง ก็บอกอดใจไม่ได้ เพราะเห็นเขาถูกอะ เผื่อเราจะถูกกับเขาบ้าง นี่ถูกกิน ถูกทุกข์ ถมใส่เอา เป็นเรื่องที่น่าอเนจอนาถใจนะ เกี่ยวกับเรื่องคน แส่หาทุกข์นี่ เสียเงินเสียเวลาเสียชีวิต เสียสุขภาพ แต่เสียดายที่สุดคือเสีย ภาพลักษณ์ของชาวพุทธ ที่งดงาม ที่บริสุทธิ์สดใส ควรจะอยู่กับความ ไม่ต้องมาทุกข์ต่อไป แต่วันวันหนึ่งอดกันไม่ได้ อดข้าว แหมมันทรมานนะ แต่ อดทุกข์เนี่ยแท้จริงแล้วก็ ไม่ทุกข์ได้ไหม ลองตะเพิดมันดูสิ บอกกูไม่เอากูไม่อยู่กับมึงอะ อยู่กับมึงเนี่ยโอ้บอบช้ำไปหมด น้ำตาเต็มหน้า ใหญ่คนที่เป็น แม่เจ้าสาวเนี่ย เมื่อคืนนี้ไอ้ ข่าวมันก็ไม่ดี มันไปแช่ภาพตอนที่แกลำพึงลำพัน ร้องไห้อยู่นั้น ใช่ได้นะ มันน่าจะมีข่าวสักวัน พอร้องร้องไป นึกถึงพระพยอมว่า กูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์อุ้ย นึกถึงหลวงพ่อพุทธะ แม้มันน่าจะมีสักข่าวสองข่าว มันจะได้คนอื่นจะได้เป็นตัวอย่างอันนี้มันร้องอยู่นั่นแหละ ไอ้คนอื่นมันเป็นทุกข์ขึ้นมาบ้างก็ต้องร้องตามอีก ร้องกันเป็นวรรคเป็นเวร แม่ เมื่อไหร่เจอนักข่าวจะ ฝากมันซะหน่อย ให้คนที่ร้องไห้ พอลูกตายเงินถูกหลอกอะไรก็ตาม พอร้องร้องไปอึ๊บได้สติ กูไม่ได้ทุกข์ต่อไปแล้วเว้ย มันน่าจะเกิดมีบ้างนะ นี่มันไม่มีสิมันมีแต่ร้องนำร่องเนี่ย ไปเรื่อยๆมันก็ร้องตามกันไป ไม่ได้สติสัมปชัญญะอะไรขึ้นมาเลย เนี่ยอยากจะฝากพวกเราว่า ยังไงยังไง หัดพูดกับคนเป็นบ้าง แหมนี่คุณโชคดีนะ มีทุกข์มาโปรด แต่ต้องระวังห่างหน้ามัน ห่างมือมันหน่อย เดี๋ยวมันจะหาว่าเรา พูดเยาะเย้ย คงโดนบ้างอะนะแต่บอกแม่มึงโชคดีทุกข์มาโปรด ที่ลูกมึงตายโดนแน่ๆมึงโชคดีจังที่ผัวมึงตาย ทำให้มึงเป็นทุกข์ทุกข์มาโปรด แต่บางคนไม่ไง ผัวตายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูหาใหม่ ไอ้บางคนนี่ มันพูดมาได้ยังไง ไอ้ผัวระยำแบบนี้นะใครได้ก็ซวยไหม เมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก โยม ถ้าเรามีผัวแล้ว มันพูดอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกยังไง จะรู้สึกมันมาโปรด หรือมาให้เราโกรธ เมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก บางคนมันก็จริงๆเนี่ย มันเป็นทาสเหล้าทาสยาแบบ ชนิดที่ โงหัวไม่ขึ้น ยังไงก็ขอให้ ได้เอาทุกข์มาโปรด เพราะทุกข์นี่แหละโปรดสิทธัตถะ จนสิทธัตถะกลายเป็น พระพุทธเจ้า นั้นมาเข้าโรงเรียนวัดสวนแก้วแล้ว เรียนรู้เรื่องทุกข์มาโปรดให้ดี ถ้าวันนี้แต่มา บรรยายเรื่องนี้เสร็จ มีคนพูด ไล่หลังไปเลย โอ้ยทุกข์มาโปรด จะชื่นใจ จะมีกำลังใจ ไม่ใช่ เทศนานจะง่วงแล้ว ทุกข์มันมาโปรด โมโห เทศนานทุกข์หน่อยก็โมโห ก็ไม่ไหว เอ้า วันนี้ก็ คงจบลงด้วยแค่นี้เหยียดตัวให้ตรง ดึงลมหายใจเข้าลึกๆ เอาลมหายใจมาโปรด ความวุ่นวายความฟุ้งซ่าน เอาลมหายใจมาโปรด ให้สงบเย็นว่าง เอาละวันนี้แค่นี้นะ นี่ แม่พระสลัม สลัมอะไร สลัมคลองเตย บ่มเพาะให้ใคร เป็นแม่พระสลัม ได้รับรางวัลแม็กซิไซ ครูประทีป ตอนนี้ได้สามีเป็นญี่ปุ่น ฐานะ สบายขึ้น เพราะทำงานด้าน ช่วยเหลือคนในสลัม เมื่อไหร่จะมีแม่พระวัดสวนแก้ว ใกล้ๆจะมีอะ